วันนี้เข้าสวนมาเก็บผักไว้ เพราะว่าตอนเช้าไม่ได้เข้าสวน อากาศมันหนาว นี่นะคะเพื่อนๆ ได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อน นี่ของเราเห็นไหม โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย เนี่ย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม ปากแดงๆ เข้าสวน <laughs> ขณะนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้า อากาศอยู่ที่ 6 องศานะคะ ยายจะมาหาขุดต้นฟันสิงโต จะแกงขี้เหล็ก ไปเจอไข่มดแดงในตู้เย็น ในตู้แช่แข็งน่ะ จะมาหาขุดฟันสิงโตไปแกงขี้เหล็ก ตอนแรกว่าจะตำน้ำพริก คิดไปคิดมาอากาศมันหนาวเนาะ แกงขี้เหล็กซดน้ำร้อนๆ เดี๋ยวจะพาขุด แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้อาหารไก่เก็บไข่ด้วย ลืมไปนะเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเก็บไข่ แต่แฟนยายบอกว่าไก่หกฟอง เอ้ย ไข่หกฟองนะ เลยบอก เออ ใช่ใช่ ลืม แฟนยายแกก็ทำความสะอาดอยู่แถวนี้แหละ ตัดยงตัดหญ้าเนาะ มา เดี๋ยวไปเอามีดก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะขุดไปทางนี้ เดี๋ยวก็ค่อยไปลอกไอ้แก่ๆ ใบแก่ๆ เดี๋ยวเอาไปให้ไก่กินเลย เก็บไข่เนาะ นี่เอาตรงกลางๆ เขา เห็นไหม ยังมีให้เราได้กินอยู่นะ ในสวนเราเองไม่เป็นไร มาเก็บกินตอนไหนก็ได้เนาะ คนอื่นเขาเขี่ยใบไม้หาเห็ด เราเขี่ยใบไม้หาผักป่า <laughs> มีคนเขาบอกว่า ทำไมไม่เด็ดเอาหรือมาอะไรเงี้ย อย่างนี้มันก็ไม่ตายหรอกเพื่อนๆ คนอื่นเขาฉีดยาให้มันตายเนาะ มันก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้กินได้ทุกอย่างเลยนะ ใบ ราก ดอกกินได้หมด มีประโยชน์สรรพคุณมากมายหลายอย่าง ไปดูเอานะคะในอินเทอร์เน็ต ต้นฟันสิงโต เยอรมันเขาเรียก Löwenzahn แต่ภาษาอื่นยายไม่รู้นะ วันนี้เข้าสวนมาเก็บผักไว้ เพราะว่าตอนเช้าไม่ได้เข้าสวน อากาศมันหนาว เก็บผักไว้ เดี๋ยวจะรีบไปทำกับข้าวกิน เดี๋ยวตอนสายๆ ค่อยมาทำงานในสวน เพราะว่าเดี๋ยวทำของเราด้วย ทำของแฟนยายด้วย วันนี้เนาะ ได้หม้อหนึ่ง ซดน้ำร้อนๆ แกงเหมือนแกงลาว แกงขี้เหล็กไง แกงง่ายๆ เนาะ ดูดิ บรรยากาศ โอ้ย เนาะ ไหนอะ แฟนยายเห็นแชวบแชวบอยู่ไหนอะเมื่อกี้ มา ทีนี้ก็มาลอกออกนะคะ นี่ รากอย่างนี้เอาไปแกงได้นะเนี่ย แต่มันจะทำความสะอาดช้าหน่อย ลอกอย่างนี้ อย่างนี้ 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 มีคนอยากเข้ากล้อง มีคนอยากเข้ากล้องด้วย เดินผ่านกล้องหน่อย นั่น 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 อยากเข้ากล้อง เหมือนไก่เลย Wie meine Hündchen, wenn ich filme, machen dann laufen durch. Wie meine Hühner. <laughs> Wie meine Hühner, wenn ich filme, machen dann laufen durch. Will dabei. Genauso. <laughs> ยายว่าแฟนยาย แหม เหมือนไก่เลย เห็นถ่ายคลิป อยากเข้ากล้องด้วย เดินผ่านกล้อง เห็นไหม อย่าคอยทำก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆ ได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเก็บไข่ไว้เอามันฝรั่ง แฟนยายจะกินมันฝรั่งวันนี้เนาะ นี่นะคะ ไข่ไก่สามตัว 3 วัน 10 ฟอง <laughs> จำได้ไหมงวดที่แล้วที่ยายเก็บ 4 วันมันได้แค่ 11 ฟอง อีกตัวหนึ่งมันยังไม่ไข่ ดู ไข่ดีดี เปิดแล้วหนีไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ไก่ยายหนีออกไปข้างนอกแล้ว <laughs> ไป นี่ ไป เดี๋ยวยายไปเอามันฝรั่งไปทำกับข้าว เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ฮะ นี่นะคะเพื่อนๆ เอามาล้างน้ำแล้วก็หั่นอย่างนี้นะ ทีนี้ยายก็จะเอาไปต้ม ต้มเหมือนขี้เหล็กนั่นแหละเนาะ ต้มเหมือนขี้เหล็ก ต้มแล้วก็เอาน้ำออก จะทำให้ดูนะคะ ล้างยากหน่อยฟันสิงโตนะ นี่นะคะ ต้มไว้ ทีนี้ก็มาปอกมันฝรั่งนะคะ หั่นเสร็จแล้วทำการ ผ่านะคะ แล้วก็ไปต้มใส่เกลือ ต้มใส่เกลือนะคะ วันนี้แฟนยายจะกินตับวัว กินตับวัวกับไอเนี่ย นี่นะคะ ต้มเสร็จแล้วเพื่อนๆ ถ้าอยากให้เหมือนขี้เหล็กจริงๆ เราก็เอาไปตำให้มันละเอียดหน่อยเนาะ แล้วก็มาแกง แกงแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวแกงให้ดู เดี๋ยวต้มมันฝรั่งให้แฟนยายก่อน ใส่เกลือลงไปเนาะ นี่นะคะ ต้มเสร็จแล้วนะ จะมาตำน้ำพริกนะคะ ข่า ตะไคร้ กระชาย หอม กระเทียม พริกนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่เป็นลูกโดด นี่ก็คือ ไข่มดแดงเรานะคะ พอดียายมีหมูรมควันเหลืออยู่ ยายจะไปใส่หมูรมควันด้วยนะคะ นี่ต้มน้ำแล้วใส่หมูรมควันลงไป ทีนี้ก็เดี๋ยวจะตำน้ำพริกก่อนนะคะ นี่นะคะ ตำพริกเสร็จแล้ว เอาอันนี้มาลงตำหน่อย ให้มันเละๆหน่อย หรือว่าจะแกงอย่างนี้ก็ได้ เรื่องของคุณนะคะ นี่นะคะ ใส่หม้อลงไป นะคะ ใส่ลูกโดดลงไป บ้านเราก็ใส่มะเขือพวงเนาะ ไข่มดแดง โอ้โห เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไป โอ้ย ไม่อร่อยให้มันรู้ไป ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้า ผงนัว เนาะ แค่นั้นแหละ น้ำปลา นี่ โอ้ย อันนี้แกงแบบธรรมดานะ ไม่ได้ใส่กะทินะ นะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้ว รอกินอย่างเดียว เดือดปุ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 ดเนี่ย แกงขี้เหล็ก <laughs> ขี้เหล็กฝรั่งนะคะ นี่ อันนี้ก็คืออาหารแฟนยายนะคะ ตับวัว กินกับมันฝรั่งนะคะ นี่นะคะ อาหารแฟนยายวันนี้ ตับวัว มันฝรั่งต้ม สลัดของเก่าเหลืออยู่หน่อย สลัดสดๆจากสวนนั่นแหละเนาะ น้ำองุ่นสดๆจากสวนเนาะ นี่ เดี๋ยวเอาไปให้แฟนยายก่อน ของเราเดี๋ยวข้าวยังไม่สุก มา เดี๋ยวนี้มากิน นี่ ของเราเห็นไหม โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย เนี่ย เหมือนแกงขี้เหล็กไม่ค่อยขมอะ ต้มนานหน่อย คือยายต้มน้ำทิ้งไปแล้ว ถ้าคนชอบขมหน่อยก็ ใส่น้ำ ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งเนาะ แต่ยังไงเขาก็ไม่ขมเหมือนขี้เหล็กหรอกเนาะ ขมไม่เท่าขี้เหล็ก โอ้ย ได้มะเขือพวงใส่หน่อย โอ้ย ไป พากินนิดนึง มาเพื่อนๆ กินกัน แกงใส่หมูสามชั้นแกงใส่กะทิก็อร่อยนะ อันนี้มันแกงแบบลาวๆนะแกงแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาไม่ต้องพิธีพิถันอะไรมากมาย บ้านเรานะ ได้มะเขือพวงได้ใบชะอมใส่ เลิศเลิศสแมนแตน <laughs> วันนี้ยายหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทุกทียายจะใส่เป็น ต้นเป็นต้นเลย ไม่ลูกโดดด้วย คลิปมันยาวแล้วยายไม่ชิมให้ดูนิดนึง วันนี้แดดดี แต่อากาศเริ่มหนาวแล้วกลางวันไม่ถึง20องศานะ 12-13 องศา กลางคืนก็ 2-3 องศา ลืมเข้าไปดูสวนเมื่อกี้ ลืมเข้าไปดูพริก ที่ยายคลุมไว้ ที่เอาต้นหน่อไม้ฝรั่งคลุมไว้เมื่อวานเป็นน้ำแข็ง เมื่อวานมัวแต่ไปหลายที่ไม่ได้ไปดูพริก ลูกโดด กัดลูกโดดทีโอ้ อร่อยดีจัง ไป แค่นี้แหละ ลืมเอากระดาษมาแล้ว เดี๋ยวขอกินก่อน ไข่มดแดง ไข่เล็ก บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ